โอ้ ย่างก็มีบาดนี่ โอ้ย คักหลายบาด
ในรถ
ย่างหอมๆ เลย โอ้ย
330
ขาใหม่ๆ ยังเต้นตุบๆๆ อยู่เนาะ
มันสิตกคนละโลอยู่บ่
โอ้ย มาสิเว้า
แม่นบ่
โอ้ย แจ่ว กันมาหา อ้าว พยาบาลเฮ็ดจั่งใด๋สิจุ
จุเนื้อนะครับ บาดนี้ จุเนื้อ
โอ้ย
ใส่แจ่วแบบแห้งคักกว่าเท้าครับ
เป็นได สุดยอดเนาะ
สุดยอดครับ
อ้าว ท่านมหาจุเบิ่งดูบาดนี้
ตอนเนาะ มันบ่หลายคือเห็ดเนาะ
เป็นไดท่านมหาแจ่ว
แซ่บๆ ถ้าเฮาสดๆ นั่น เฮาจิ้มเนี่ย เวลาเฮายำเข้าไปเนี่ย มันสิบ่แข็ง มันสิบ่เหนียวหั่นนะ
สินุ่มบ่
มันสินุ่ม คาปากกัน
ได้เนื้อมานะครับ ซีน ซีนครับ อีสานว่าซีนครับ
อีสานว่าซีน มื้อนี้พยาบาลมาตกภูต
มาตกภูตนะครับ ภูตใต้คางนี่คือภูตผู้ใหญ่บ้านนะครับ <laughs> ภูตใต้คางครับ คือภูตผู้ใหญ่บ้านเนาะ
พยาบาลเป็นเกียรติ ขนาดปั่นภูตยังมีพยาบาลมาเป็นเกียรติเด้พี่น้อง การปั่นภูตบ่ได้ธรรมดาเด้นี่ มื้อนี้เพิ่นฆ่างัวสดๆ เลยนี่ อุ้ย เนื้อใหม่ๆ เลย
30 กีบพันตับก็มีนะครับ
อุ้ย คักบ่พยาบาล
ครับ ไส้ก็มีครับ ไส้ผีปอบครับ
<laughs>
ไอ้พี่ๆ ก็ซื้อเนาะ
โอ้ พยาบาล
หัวใจก็มี มีเบิดทุกส่วนตัวนี่ โอ้ น่ากิน ไส้ ไส้ต้องมัดเป็นกบ เป็นร่อน เป็นร่อน
บ่ พยาบาลเป็นจั่งใด๋มื้อนี้มาเป็นเกียรติให้เขา เขาปั่นภูตงัวบ่
มาเป็นประธานครับ
โอ้ เปิดงานปั่นภูตงัว
ครับผม
โอ้ย สุดยอดพี่น้อง โคกโนนบก ขนาดฆ่างัวยังพยาบาลต้องมาเปิดงาน อันตกภูตฆ่างัวนี่ นี่ภูตนี่ได้มา 1,000 พี่น้อง เพิ่นฆ่าว่าหั่น
เต็มซ้ำเลย
เต็มซ้ำอะเนี่ย
ยังมีอีกเลยกระดูกมัน
พูน กระดูกพูน แฮงคักบาด
เครื่องมันดาดนี่ พูนซึ่งต้นพูน เนื้อติดกระดูกแม่นกระดูก โอ้ย ซื่อๆ พี่น้อง เอาไปต้มน้ำครับ เฮ็ดได้ทุกอย่างครับ เนื้อภูตนี่ครับ ได้ทุกอย่างครับ ได้ทุกอย่าง ได้ทั้งต้ม ทั้งลาบสุก ลาบดิบ ทั้งซกเล็ก ทั้งจ้ำจุก็ได้นะครับ ต้มก็ยังได้อีกครับ
โอ้ โอ้ พยาบาลคือคล่องแท้
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านมีโรง มีเขียงเนื้อครับ
โอ้ พยาบาลก็มีเขียงเนื้อเนาะ เอาชื่อเขียงหยังโปรโมทแหน่ซั่น
เขียงแม่นางเนื้อสดครับ โอ้ เปิดตลอด 24 ทั้ง 24 ชั่วโมง ทั้งลาบทั้งต้ม
ว้าติโท
อยู่บ้านนาสตัง
บ้านนาสตังเนาะ
แยกเหนือโรงพยาบาล
โอ้
ใต้บ้านผู้ใหญ่บ้าน บ้านนาสตัง
เออ ข้อมูลแน่นนะ
เหนือโรงพยาบาลครับ
โลจักบาท เอ้า เขียงเจ้าโลจักบาท
200 กว่าบาทนี่แหละครับ
โอ้โห
โลละ 200 กว่าบาทตอนนี้ครับ วัวมันถูกครับ
โอ้
ก็เลยลดตามจำนวน
เอา บัดร้านหนึ่งเขาคือ 300 คือเก่าซั่น
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านมาเป็นเกียรติให้ท่านมหานี่ปั่นพูด เป็นคนกลางจั่งบ่ผิดกันว่าซั่น <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเป็นพยานโลดนี่ การปั่นพูดนี่ โอ้ แต่งตัวโก้ขนาดผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ขี่รถเบนซ์สปอร์ตผู้ใดมาบ่ธรรมดาเด้ สปอร์ตคันขาวเด้นี่ <laughs> โอ้ รถประจำตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้านน่ะ ป๊าดติโธ่
นี่ เอามานี่ เออ เอา
พู้น บางทีรถประจำตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน บ่ได้ธรรมดาเด้เจ้า
ไปแล้วครับ ว่าสิ
<laughs> ให้นายอำเภอเบิ่งนำเนาะ
เออ เอาตัดคลิปเดียวลงเร็วๆ นี่ล่ะ
ลงมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวโทรหานายอำเภอ
เออ
โอ้ย เลือดเพี้ยมีครบ บีบ่มีบ่ไอ้เป็ก บีบ่คู่กันเนาะ
บีเสีย บีเสีย
บีเสียว่าซั่น
สามพูดที่เรียกจะได้ไปพูดจักบาท พูดเอาเป็น
สาม
200 พูด
333 แล้วเว้ย
339
330
โอ้ย สดอีหลี ขาใหม่ๆ ยังเต้นตุบๆๆ อยู่เนาะ
มันสิตกผู้ละโลอยู่บ่
โอ้ย มาสิเว้า
แม่นบ่ มันต้องให้ได้โลกว่าเนาะ มันจะ
ก็โลกว่าอยู่ดอก
นี่กระดูกนั่นเห็นได้
เนาะ
เต้นตุบๆๆๆ เลย อุ้ย
พยายามให้มันคงตอนใหญ่ไว้ที่สุด
ใหญ่ๆ นำเลยดิ
เออ จังสิเอาออก ขยายไปอีกหน่อยหนึ่ง
คือน้อย คือน้อย
เออ บัดนี้จังสิเอาลบมาพี้ มันต้องเอาซุมนี้มาแผ่ออกเบิ่งนะ ของแท้อยู่นี่ ลุงมหา มา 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 ลองมา เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วเลย
แจ่ว
ขอแจ่ว ขอแจ่ว เฮ็ดเลยเจ้า เดี๋ยวสิปรุง
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดพี่ฝน เอาเพี้ยใส่ไปอันนี้ที่พี่ฝน เพี้ยใส่
เพี้ยต้มก่อนบ่
เออ หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวข้อยสิปรุง เอาสูตรบ่าวเฒ่าแจ่ว
เพี้ยหลาย
ๆ เพี้ยหลายๆ
เพี้ย เอาสูตรร้อยเลย
4 กิโลนี่ได้แต่เนื้อนี่เนาะ
โอ้ ลุงมหากำลังก่อไฟ โอ้ย แจ่วท่านมหา พูดบางทีพูดบักใหญ่ยังพูด ไปเอามาปั่นออกได้สามพูด อ๋อ ที่โถ ทั้งเบิดเขาเฮ็ดจักพูดไอ้เป็กอยู่หั่น จักกอง
19
19
20,000
โอ้ กองละพัน 20,000
งัวตัวเท่าใดบัดนี้
งัวตัวใหญ่หนึ่งบ่
ใหญ่อยู่เนาะ
โอ้ย
งัวตัวละจักหมื่น 20,000
กำไรอยู่ดอก กำไรอยู่เนาะ
นี่งัวตัวหนึ่งพี่น้องเอามาเฮ็ด นี่เอามา 1,000
ใช่แล้วครับ มื้อนี้วันนี้ เอาใหญ่ๆ ใหญ่ๆ
พยาบาลที่จุ
เอาบางๆ ใหญ่ๆ บางๆ ยาวๆ บางเป๊ะๆ นะ บางๆ ยาวๆ
ประธานมาเปิดงาน
อ๋อ มันใหญ่ มันน้อยโพด ลูกเต๋าพู้น
คำใหญ่ๆ มันจัง
มันจังแนมเห็นคำใหญ่ๆ
เออ เอาใหญ่ๆ หนาๆ โลด
เออ พอ
อ้าว พยาบาลเฮ็ดจั่งใด๋สิจุ
จุเนื้อนะครับ บัดนี้จุเนื้อ
โอ้ย
ใส่แจ่วแบบแห้งคักกว่าบ่าวเฒ่าครับ
เป็นได๋ สุดยอดเนาะ
สุดยอดครับ
ป๊าด กินแล้วสดคาโค
น้ำจิ้มก็ขมดีครับ น้ำจิ้มขม น้ำจิ้มขมสุดยอดเลยครับ
เออ
มาครับ บ๊ายบาย
<laughs> โอ้ พ่อใหญ่บ้านจุสดๆเลยพี่น้อง
นั่นไปเอาถุงมาเด้
เอ้า ท่านมหาจุเบิ่งดูบาดนี้ โอ้ย
ตอนน้อยแฮงเนาะ
ตอนน้อย
ตอนน้อย มันบ่หลายก็เลยเฮ็ดน้อย
เป็นได๋ท่านมหาแจ่ว
แซ่บๆ รสชาติได้ ขมดีนะ ขมดีจักหน่อยๆนะ โอเคเลย ตับหวาน
เป็นเนื้อย่าง
กินสดๆ เนื้อนี่ ถ้าเฮาสดๆนั่น เฮาจิ้มเนี่ย เวลาเฮาหยำเข้าไปเนี่ย มันสิบ่แข็ง มันสิบ่เหนียวหั่นนะ
สินุ่มบ่
มันสินุ่ม คาปากกัน
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยบาด โอ้ ย่างก็มีบาดนี่ โอ้ย คักหลายบาด ย่างหอมๆเลย ตัวน่ะสดก็มี
ไม่รับก็ไม่ต้องจ่ายไง
เนาะ มันบ่แม่น
จุก็มี ย่างก็มีพี่น้อง
ถ้าจะรับก็คือเจ้ายินยอมไง
โอ้ย คัก
เขาต้องคิด เฮ้ย มันบ่แม่น